เอาละค่ะ วันนี้กับพี่ Grasshopper Channel นะคะ วันนี้เราจะมาสอนสร้างบ้านในแบบหิมะกันดูเลยนะคะ ไม่แบบหิมะสิ สร้างบ้านตรงในตรงเกาะหิมะนะคะ เป็นส่วนของหิมะคือเราจะสร้างบ้านในแบบของเรากันนะคะ แบบเอาไปเอาชีวิตรอดเราก็เออมาสร้างบ้านแถวหิมะก็ได้ เราจะมาออกแบบกันให้ดูเลยนะคะ น้องๆทุกคน ทุกท่านที่มารับชมกันด้วยนะคะ ก็ใครอยากไปรับชมแล้วก็อย่าเพิ่งอย่าลืมกดติดตามกดไลค์มากดติดตามเพื่อจะได้รู้คลิปใหม่ๆของเรากันด้วยนะคะ <laughs> ที่ลงคลิปเนี้ยเพราะเราชอบสร้างมากเลยมาทำให้ดูกัน <laughs> แต่วันต่อไปเราจะไปเตรียมของกันก่อนเลยนะคะทุกคน เอาละค่ะ ส่วนของสร้างบ้านนะคะก็จะเป็นพวกนี้เลยเห็นไหมคะ ไมโอท่อนไม้สำเร็จรูปนะคะ อันนี้ทำสำเร็จรูปแล้ว นี่ก็มีไม้ที่ลูกล้อกระจกแล้วก็อีเออบอกไม่ถูกว่าคืออะไรบ้าง เอ้ยจะมืดละโอเคเราก็จะมาเริ่มสร้างบ้านกันเลยนะคะ เราจะมาเริ่มตรงจุดนี้กันเลย ก็สร้างบ้านแบบเรียบๆง่ายๆสบายๆสำหรับคนที่แบบเอามาชีวิตรอดแล้วก็ที่มาชีวิตรอดแล้วจะหาของง่ายๆมาสร้างกันเลยนะคะทุกคน อันนี้นะคะขึ้นมาสักสามบล็อกนะคะ เดี๋ยวเราต้องตำแหน่งก่อนว่ากี่บล็อกดี สอง สาม แป๊บนึง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ประมาณนี้นะคะ อันนี้คือเราไม่เตรียมกันเลยว่ะ <laughs> แต่ว่าเวลาสร้างเออแบบมันถูกแล้ว มันสร้างได้ว่ะ แป๊บนึงนะคะทุกคน ปั๊บปั๊บปั๊บ คอมมันแหลกอะ ต้องรับสเปคคอมให้ได้ก่อน <laughs> เพราะว่าใส่อันนี้แล้วมันแบบ เออทำให้เรารู้สึกกระตุกแปลกๆนะคะ ถ้ามีอะไรกระตุกแปลกๆก็ขออภัยด้วยนะคะทุกคน อืม ถ้าไม้นี้มันไม่สวยนะคะทุกคน แล้วก็เปลี่ยนเป็นไม้นี้ก็ได้นะ ขี้เกียจทุบละ เราต้องใช้อันนี้ดีกว่า เอามาลอกคราบเลย โอเคกว่าเยอะเลยนะคะ อึ๊บ โอเค ของมันก็หาง่ายๆนะคะทุกคน โอเคนะคะ ต่อไปก็วางไม้สำเร็จรูปมานะคะ ดีวางไปเลยค่ะ เอาดูก่อน โอเค วางนี้ไปเลย เอามันไม่กระโดดขึ้น เออ ถ้ามันกระตุกขออภัยเถอะนะคน มันไม่ไหวจริงๆคอม นะไม่ไหวไม่ไหวจริงๆว่ะ คอมไม่ไหวจริงๆว่ะ คนคอมหนูจะตายแล้ว เป็นการสอนที่ไม่ได้เรื่องมาก ก็เป็นการวางไม้อย่างนี้ไปก่อนนะคะ วางนี้ไปเรื่อยๆ ข้างข้างหน้านะคะ ก็จะเป็นช่องประตู บ้านแบบง่ายๆเลย มันดูง่ายหรือดูยากขึ้นเพราะ <laughs> ต่อไปก็วางเก้าอี้นะคะ เอาไว้ตรงนี้เลย เพราะว่าเราสร้างบ้านแล้วแบบจะเป็นอย่างนี้ แบบปิดอย่างนี้ อันนี้ก็วางข้างบนไว้ เพราะว่าตรงส่วนนี้เราจะวางเป็นประตูกันนะคะทุกคน โอเควางนี้เข้าไป เราลืมเลยว่าเราไม่ได้ปรับให้มันแสงมันนี่ ปั๊บ ปั๊บนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาปรับให้มันแสงอาทิตย์มันขึ้นก่อนนะคะ ตอนนี้มันมืดแล้ว รอสักครู่นะคะทุกคน อ่าค่ะ ทีนี้เราก็ปรับเรียบร้อยละ ไม่ได้ปรับหรอก เรานอน <laughs> เฮ้ย เราปรับไม่เป็นอ่ะ โอเคนะคะทุกคน เราก็จะมาวางทำเปลี่ยนตรงพื้นกันเลย เราจะพื้นให้มันเป็นไม้ที่สำเร็จรูปไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนไม้ตรงกำแพงแล้วนะคะ จะได้ไม่เปลืองไม้ด้วย อึ๊บ อ่ะ ทุกคนน่าจะบอกว่า เอ้ย กระตุกจังเลย ขอโทษนะคะทุกคน คอมน่าจะไม่ดีที่สุดไปเลยแหละ เอาละค่ะ ส่วนตรงส่วนนี้ก็เสร็จเรียบร้อย แต่ว่าเดี๋ยวทำตรงส่วนหลังคาด้วย ทำก่อน ทำก่อน ขึ้น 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 เฮ้ย เออ ขึ้นยากจริงๆ เราจะวางไม้ที่มันใช้ขวานแล้วก็แปรเรียบร้อยนะคะ เออ โอเค กระตุกมากคน มันลื่นแล้วมันกระตุกไปด้วยเนี่ย ผสมผสานกันมาก เราจะวางไม้นี้กันนะคะ ให้เป็นอย่างนี้ ทรงแนวนอนเลย อย่างเงี้ยนะคะ ถ้ามันยากสำหรับคนที่แบบ ที่สำหรับเอาชีวิตรอดเลยมันก็ยากแหละ เราแค่ปีนขึ้นไปมันก็น่าจะง่ายขึ้นนะคะ อึ๊บ วาง โอเค วางขึ้นไปเลย สามนะคะ สาม แล้วก็หนึ่งตรงกลาง เราจะวางไม้นี้ลงไป โอเค ข้างบนด้วยนะคะ เอ้ย ข้างบนดิ ลงมาไหมเนี่ย โอเคทุกคน เกมค้างแล้ว โอเค พอละ วางนี้ไปเลยนะคะ วางไป อืม มันก็จะเป็นอย่างนี้ บ้านที่แบบเราคิดแล้วไม่ได้คิดล่วงหน้าว่าจะสร้างยังไงดี เป็นแบบว่าเออจะสร้างแนวใกล้ๆหิมะมันก็จะดูดีอีกแบบหนึ่ง นี่ นะคะ โอเค เอ้ยไม่ใช่นะคะ ต่อไปนะคะ หลังคา แล้วก็จะเอาหิน หินแทนหิน หิน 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 เอาเป็นแบบนี้นะคะทุกคน หาไม่เจอ หายไปไหนแล้วเนี่ย นี่ไง เอาเป็นแบบนี้เลย มันจะโอเคอะ เราวางไม้ไปก่อนนะคะ วางไม้อย่างนี้ไปก่อน วางไป วางไป โอ้ วางไปเลยค่ะ วางไป โอ้ย นี่ วางสิคะ พอเล่นแล้วไม่กระตุกอย่างนี้นะเนี่ย มันเป็นถ่ายกระตุกมาก วางบันไดไปเลย บนหลังคานี้นะคะ วางไปเรื่อยๆ แป๊บนึง สโลว์มาก โอเค ปั๊บปั๊บปั๊บ วางอย่างนี้นะคะ ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  โอ้ยมัน วันหลังต้องซื้อคอมใหม่นะคะทุกคน ไม่ไหวจริงๆ คอมน่าจะตายก่อน โอเคนะคะ ส่วนข้างล่างนี้ด้วย โอ้ยนะ คอมแหลกจริงๆอะ ถ้าสำหรับคนดูน่าจะบอกว่าเอ้ย แหลกเกิน ถ่ายทำไมไม่ได้นะ เราถ่ายเพื่อให้คนได้รู้ว่าเราเป็นคนชอบอะไร คือแบบใน Minecraft นะคะ เราจะชอบสร้างพวกบ้านมากๆ แล้วแบบเวลาทุกคนเด็กๆใช่ไหมคะ แบบเล่นแล้วอะ อยากสร้างแมปอะ แล้วเปิดแมปให้ทุกคนเข้ามาเล่นกัน แล้วก็แบบเป็นคนชอบสร้างมากๆเลย อ่า กระตุกมากเลยค่ะ จะสร้างไงดีนะ เออ เออดิ ว่าง ว่าง ส่วนข้างใต้นะคะทุกคนเราต้องใส่อย่างนี้ เข้าไปข้างใต้ มันก็จะแบบ มันดูมิติหน่อยอะ เห็นไหม นะ ดูดีขึ้นใช่ไหมล่ะ ใส่อีกข้างหนึ่งนะคะทุกคน เสียงบ้านจะดังหน่อย ไม่หน่อยมั้ง อีกข้างหนึ่งนะคะ โอ้ติด ใส่เข้าไปเลย อึ๊บ ต่อไปนะคะ เป็นส่วนของประตูนะคะ เราจะเอาแบบไหนดี เออเอาแบบนี้น่าจะโอเค เพราะเหมาะกับแบบฤดูหนาวดี วางนี้ไปเลย หันข้างไปเลยค่ะ อย่างนี้ นี่ อย่างนี้โอเคนะคะ เราบอกว่าจะเป็นคนชอบสร้างนี้ขึ้นมาด้วย ไอ้รั้ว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 ไหนนะ นี่ไง เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่รั้ว เฮ้ย รั้วหาย จำนะคะทุกคน เอานี่ไง เอานี้มาเลย อ่า จะวางตรงข้างนี้ นี่ มันทำให้รู้สึกแล้วว่า รู้สึกว่าแบบมันมีเสาแล้วมันทนทานต่อบ้านให้ด้วย <laughs> ให้เหมือนจริงนะทุกคน เสร็จแล้วค่ะส่วนบ้าน ส่วนข้างในนะคะ เราจะมาสร้างให้ดูกันเลยว่าเราจะมาตกแต่งกันเลยนะ เอาละค่ะ ทีนี้เราก็ได้สร้างบ้านเสร็จกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้ตกแต่งอะไรเรียบร้อยกันแล้วด้วยนี่ มาเราจะมาดูภายนอกกันกันเลยนะคะ ที่เราสร้างใส่เบอร์รี่ลงไปพนะ เพราะว่ามันเหมาะกับบ้านแล้วก็ต้นสนพวกนี้ดีนะคะ นี่ใส่เข้าไปเลยแล้วก็ติดเหมือนแบบให้มันเหมือนเป็นกระถางนิดนึง ส่วนข้างในนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะไปชมกัน นี่ ถึงจะเล็กหน่อยแต่ว่าใส่ของก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย จุกจิกจุกจิกไปเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะทุกคนก็ไม่มีอะไรมากแล้วสำหรับคนที่แบบชอบเป็นการสร้างบ้านจิ๋วๆพวกนี้เป็นการในเอาชีวิตรอดแบบ ทั่วๆไปนะคะ เราเอาไปสร้างกันได้เลยนะคะทุกคน ก็คลิปแค่นี้เราอาจจะไม่มีอะไรมากเราแค่มาสอนสร้างบ้านแค่นั้นเองนะคะ ก็คลิปแค่นี้ก็จะจบเป็นการ แค่นี้นะคะทุกคน เรารอกันเจอคลิปหน้านะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะทุกคน ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะ เดี๋ยวจะกด dislike ก็ได้นะไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้ทุกคนได้รับชมคลิปนี้ แล้วก็เอาไปทดลองสร้างกันได้นะคะ ไว้เจอคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย <laughs> เป็นคลิปที่ตื่นเต้นมากๆเลยอะ <laughs> อย่าลืมกันนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ